สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะหมอก็จะมาแชร์เกี่ยวกับ อืม เหมือนจะเป็นความเรื่องมากของหมอหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ความเรื่องมากหรืออะไรนะคะ มันเป็นความใส่ใจที่หมอควรจะต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังนะ คือมันมีหลายครั้งที่ลูกค้าพาน้องหมาแก่มาฉีดยากำจัดเห็บ หมอใช้คำว่าขีดเส้นคำว่าชายาฉีดนะคะ เพราะตอนนี้จะอยู่ในโหมดของยาฉีด ไอยาฉีดกำจัดเห็บอะที่หมอเคยพูดไปถึงคลิปคราวที่แล้วเนี่ย คือยาฉีดตัวเนี้ย เมื่อเมื่อสมัยที่หมอจบสัตวแพทย์มาใหม่ๆ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดอะไอยาตัวนั้นอะมันเป็นยาตัวที่ดีที่สุดณ ณ ตอนณปีนั้นนะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยายาชนิดนี้มันก็ยังมีเลยนะคะ มันก็ยังมีอยู่ไอยาฉีดชนิดนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยาเห็บต่างๆมันพัฒนาไปเยอะ มันมีหลายตัวให้เลือกนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังมียาตัวนี้อยู่ แล้วก็ยังได้รับยังลูกค้าเนี่ยยังยังเข้ามาฉีดอยู่ เพราะว่ายายาชนิดนี้เนี่ยมันยังราคายังซอฟอยู่เข้าถึงง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ยาตัวนี้ค่ะ มันจะได้มันฤทธิ์ของมันเนี่ยมันจะได้เรื่องเห็บพยาธิหนอนหัวใจแล้วก็ไรขี้เรื้อน เรามาโฟกัสเรื่องพยาธิหนอนหัวใจนะคะ คือยาฉีดตัวนี้มันไปมีฤทธิ์ไปฆ่าตัวอ่อนพยาธิหนอนหัวใจด้วย เออซึ่งพยาธิหนอนหัวใจอะมันเกิดจากยุงนะคะอ่าสมมติไอยุงตัวเนี้ยมันมันมันมีตัวอ่อนของพยาธิหนอนหัวใจอยู่ในตัวมัน เพราะว่ามันอาจจะไปกัดมันไปไปกัดหมาไปดูดเลือดหมาที่เป็นพยาธิหนอนหัวใจอยู่ แล้วมันก็ได้ตัวอ่อนมาด้วย เสร็จแล้วไอยุงตัวเนี้ยมันก็มากัดน้องหมาของเรา พอมันกัดน้องหมาของเราปุ๊บนะ มันก็ปล่อยตัวอ่อนพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยเข้าไปนะคะ พยาธิหนอนหัวใจเนี่ยเวลาที่มันเป็นตัวอ่อนน่ะ เวลาที่มันยังเด็กอยู่อ่ะ มันจะอยู่ในกระแสเลือดนะคะ พอพอมันโตเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวเป็นตัวเต็มวัยของมันละ มันจะไปอาศัยอยู่ที่หัวใจ อืม พอมันอาศัยอยู่ที่หัวใจ มันก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียอาศัยอยู่ในนั้นน่ะ อ่ะ เสร็จแล้วมันอยู่ในนั้นเสร็จแล้วมันก็ผสมพันธุ์แล้วก็เกิดลูกออกมาเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนมันก็มันก็วงจรมันก็อย่างเงี้ย มันก็พอเป็นเป็นตัวอ่อนมันก็อยู่ในกระแสเลือด พอมันโตมันก็ไปอยู่ที่หัวใจนะ ส่วนไอ้ตัวแก่ อ่า พอตัวที่ในพยาที่อยู่ในหัวใจอ่ะมันเป็นตัวตัวเต็มวัยต่อไปมันแก่มันก็ตายมันก็คาอยู่ในนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ย เออนะคะ พอเป็นเด็กมันอยู่ในกระแสเลือด พอโตมันก็มาอยู่ที่หัวใจ นี่คือวงจรของพยาธิหนอนหัวใจแบบคร่าวๆ อืม ทีนี้พอเราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยว่าไอ้น้องหมาตัวเนี้ยเป็นพยาธิหนอนหัวใจอยู่นะ แล้วเราเกิดเราฉีดไปปุ๊บ ปรากฏว่าไงคะ ไอ้พยาธิหนอนหัวใจมันตาย ไอ้ตัวอ่อนนะมันตาย พอมันตายเกิดอะไรขึ้น มันก็กลายเป็นซากศพนะ อุดตันตามเส้นเลือด มันไม่สลายไปไหนเลยนะ มันก็อุดตันเส้นเลือด แล้วปรากฏอะไรคะ ก็ทำให้เกิดภาวะ เส้นเลือด อุดตันนะหัวใจวายอะไรต่างๆได้ อันนี้คืออันตรายของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหาว่าหมอเรื่องมากนะเอ่อเวลาน้องหมาแก่มาเนี่ย แล้วจะฉีดยาป้องกันกำจัดเห็บนะคะ หมอจะต้องบอกเลยว่า ต้องตรวจเลือดก่อน เพื่อดูว่าเป็นพยาธิหนอนหัวใจหรือเปล่า ไม่เป็นก็ค่อยฉีด ถ้าเป็นก็จะได้รู้ว่าเป็นนะคะ ซึ่งไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวหมอก็จะพูดนิดนึง พยาธิหนอนหัวใจนะ มันมันเป็นความร้ายกาจที่เราไม่รู้อะว่ามันก่อเริ่มก่อตัวแล้วอะเราจะรู้อีกทีก็คือน้องอะปรากฏอาการแล้วเกิดอาการแล้วถึงตอนนั้นก็คือ คือเหมือนเป็นระยะสุดท้ายแล้วอะเออถ้าถ้าน้องหมาไม่เคยตรวจมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะคือค่อนค่อนข้างที่จะรักษายาก เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดและหัวใจอะไรแบบเนี้ยเนาะเออหมอก็จะมาแชร์ไว้แค่นี้ว่า ถ้าหากว่า น้องหมาไม่เคยฉีดยามาก่อนเลย แล้วอยู่ในที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการโดนยุงกัด ก็มีโอกาสเป็นพยาธิหนอนหัวใจได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ชัวร์ก็ให้หมอเจาะเลือดไปก่อนที่จะที่เราจะเลือกยาฉีดที่เราจะฉีดยา แต่ถ้าเราแบบไม่พร้อมที่เราจะ จะจะเจาะเลือด เพราะว่าแน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายเนาะก็ก็ใช้ยาตัวที่ไม่มีผลต่อพยาธิหนอนหัวใจไปนะคะ ซึ่งมันมีหลายตัวมาก ก็จะเป็นพวกกลุ่มยาหยอดที่ไม่มีผลต่อพยาธิหนอนหัวใจก็ได้ หรือว่าเป็นยากินที่ไม่มีผลต่อพยาธิหนอนหัวใจก็ได้ ลองปรึกษาคุณหมอสัตวแพทย์ ของคุณดูค่ะ